ดวงนภาสถานีแซ่บค่ะ มื้อนี้มาในเมนู ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูค่ะ วัตถุดิบหลักก็คือมีหน่อไม้ส้ม อันนี้ยังบ่ทันต้มค่ะ ก่อนที่เราสิซุปเราต้องเอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้ส้มอะไปต้มก่อนค่ะ แล้วก็สิมีหอมแดง มีพริก มีใบหอมค่ะ เดี๋ยวเปิดหม้อเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หม้อเดือดแล้วเอาหน่อไม้ส้มลงไปต้มค่ะ ต้มให้หน่อไม้มันสุกค่ะ การต้มหน่อไม้ส้มก็เพื่อหนึ่ง เราก็จะได้ดึงลดความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มลงนำค่ะ เฮ็ดให้หน่อไม้สุกนำค่ะ ต้มไว้นี่จักสิบนาทีก่อนค่ะ สิบนาทีผ่านไปค่ะ หน่อไม้ดองสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดองจะไปล้างน้ำสะอาดสักสองน้ำค่ะ แล้วดองก็จะซุปเลยค่ะ จี่ปลาทูก่อนค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ก่อไฟ เดี๋ยวดองจะจี่ปลาทูก่อน จี่ปลาทูให้หอมค่ะ ปลาทูดองได้แล้วค่ะ ตักพักไว้ค่ะ ขั่วพริกค่ะ หอมแดงกับพริกขั่วให้สุกหอมค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะ หน่อไม้ส้มนี่ก็คือต้องต้มน้ำร้อนล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ พริกหอมแดงกับปลาทูดองกะจี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดครกซุปไปพร้อมกันค่ะ ซิมรสไปนำกันจวดจ้าดค่ะ หอมแดงกับพริกค่ะ ใส่ลงไปตำค่ะ ความเผ็ดก็คือกะได้ตามความชอบของเราเลยเด้อค่ะ ตำค่ะ เอาค่ะ หยาบพอประมาณแล้วค่ะ แกะเนื้อปลาทูลงตำค่ะ หักคอ เอาก้างตรงพุงนี่ออกให้หมดค่ะ ขีบบนนี่ก็ออกเด้อจ้ะ น้องบ่เฮ็ดหลายค่ะ เฮ็ดกินแค่คาบเดียวสองคนแค่นั้นก็พอจ้ะ ใส่ปลาทูตัวเดียวก็พอค่ะ เพราะว่าหน่อไม้ดงบ่หลาย อีกตัวหนึ่งเก็บไว้ค่ะ หลังจากที่แกะเนื้อปลาทูแล้ว เอาปลาทูลงไป ตำค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มที่เราล้างไว้แล้วค่ะ ต้มไว้แล้ว ใส่ลงไปจ้ะ ปรุงรสด้วยผงนัวค่ะ น้ำปลาร้าก่อนค่ะ ช้อนหนึ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนค่ะว่าจืดว่าจางว่าหยังบ่ ดวงขอใส่น้ำปลาอีกค่ะ ปลาอีกช้อนหนึ่งพอค่ะ ต้นหอม ซอยอุยุอะยะลงไปนี่ล่ะค่ะ ชิ้นน้อยแหน่ใหญ่แหน่ เฮ็ดกินง่ายๆบ้านๆเราค่ะ บ่มีพิธีรีตองอิหยัง บ่มีสูตรหยังทั้งสิ้นค่ะ ยั่วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บๆหอมๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูค่ะ นี่ล่ะค่ะ แซ่บๆค่ะ ใส่ใบบัวบกนำค่ะ ปุ่มใหญ่ๆ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆยั่วๆค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูค่ะ แกล้มด้วยปิ้งปลาทูตัวหนึ่ง ผักมื้อนี้ดวงมีกระถิน ใบอีเลิศ ผักกะแยง ใบบัวบก แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ